กันแล้วนะครับ Saints Row The Third 3 วันนี้ก็
เริ่มถ่ายได้
มากับ ชื่ออะไร ชื่ออะไร ไม่ได้ถามชื่อเลยชื่ออะไรเรื่องมา
What happened to I do my own stunts?
นี่
Hey, do these look like scripts to you?
ชื่ออะไร
เริ่มถ่ายได้มาเร็ว
All right, people.
ถ่ายเราชื่ออะไรชื่อ อะไร
Let's find that bomb.
ชื่ออะไร
เอ้ย อย่ายิงดิ
Coming for you!
อะไรล่ะ
โอ้เฮือ
แก
อย่าแกอยากเข้าฉากเราต้องเข้า
Get up, punk.
ฉากเฮือ
Let's keep moving.
เฮ้ยบูบูเฮือ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อหนึ่งต้นไผ่หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ
Listen, all that matters is the bomb.
แลนนอน 123 นั่นเองครับพี่น้องเฮ้ยติด
Let's find that and get the hell out of here.
ชื่อเล่นนะชื่อเล่น
ก็เอาต้นไผ่ไงไอเวนเอ้ย
ไทย
เมื่อกี้ก็เพิ่งบอกไปไอเวน
ไทยใช่ไหม
ไผ่ไอเวน
Will you forget the horses? These dogs are packing military-grade hardware.
เฮ้ยฟัง ไม่ได้ยินอีก
The hell are we robbing?
โอ้โห อยากตายเหรอหาเรื่อง
พ่อ
มีเรื่อง
พ่อ ฮัลโหลพ่อโทรมาทำไมเนี่ย
เอากำโชคเลือด
เอา พูด
อะไร
พ่อโทรมา
เอื้อกำ
ใส่กันแล้วกัน
I can't breathe.
กำเลย
No way we're cracking this thing. Ready for plan B? Yep.
ไม่มีอะไรมากฉากนี้
Josh, get over here.
Got the tools right here, Holmes.
วางสายวางสายกัน
So, what's plan B? Huh?
วางสายพ่อ
แผนบีจะเจาะมันเหรอ
Blow. What?
จะระเบิดมัน
Not cool, man!
อะไรนะ
ไปเลยไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากเออช่างเถอะไม่มีอะไรมาก เพราะ ว่าคนส่วนมากเขา
We'll need to set those above the vault.
เห็นกันหมดแล้ว
Hey, I think we've got company.
เฮ้ย
แฟน คลับ
Oh my god, you're the Saints! You have to sign this for me!
เฮ้ย เขาขอลายเซ็นกู
Anything for a fan.
Hey, Josh Birk. Don't be starstruck. I'm very approachable. Want me to, sign your breasts?
ขอจบภารกิจนี้ขอจบภารกิจนี้ก่อน
ทำไมไม่ขอลายเซ็นกู
ได้ไหม สคริปต์ไปเลยไม่มีอะไรมากเพราะ ทุกคน รู้พอจะรู้เนื้อเรื่องกันมาบ้างแล้ว
How long until the chopper gets here?
อันนะ
I don't know. Probably like 2 crates and SWAT guys.
โอ้เชิต
ฮัลโหลโทรทำไม
Sounds about right.
พ่อ
ตกลงไปคือตายครับพี่น้อง เอื้อวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งเลยตู อย่าขวางทางกระสุนดิ I believe I can fly.
I'm gonna kill Burke if I see him again.
กำ
ลงไปนอนบ้าง
โอ้โห
I thought you two really had something there.
อยากแม่ไม้ มวยไทย กับเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่
Oh, don't even go there.
เล่นก่อน
Just saying.
เฮ้ยจะตายแล้วอย่ายิงอย่ายิง เฮ้ยจะตายแล้วเออ
จะหลับแล้วจะหลับแล้วจะหลับแล้ว จะหลับแล้วจะหลับแล้ว
แล้วมายิงกูเนี่ยนะ
จะหลับแล้วจะหลับแล้วจะหลับแล้ว จะหลับแล้วจะหลับแล้ว หลับแล้ว สาม
Should be here soon. Just gotta hold out a little longer.
They busted out the riot shield.
Let's get 'em!
โอ้ คนไหน
ได้อยากบินนะบินนะ จัดไป
จะหลับ
หลุดไปดิ
ใกล้หลับแล้วใกล้หลับแล้ว
จะหลับแล้วเนี่ย
Take 'em out!
เฮ้ยช่วยนะบัดนาวเร็วเร็ว
Really? A fucking attack chopper?
เฮ้ยเร็วภารกิจจะเฟลแล้วเนี่ย
ช่วยด้วย
Bunch of assholes.
ช่วยด้วยมีคนตายช่วยด้วยมีคนตาย ช่วยด้วยมีคนตาย
Shoot the helicopter! Use whatever you got!
ตายแล้วเอ้ยเอ้ยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้กดอีไม่ได้
Like old times, huh, Shaundi?
โอ้ยกดโอ้ยกดผิด
วีเลย
อ๋อ
ยิงอะไรนักหนาจะยิงอะไรนักหนา
เออจะทิ้งตา
เอือเอือ
Here's our ride.
ไปไปไปไม่มีอะไรมากรีบรีบรีบภารกิจนี้เรารีบเว้ยเพราะเรามีเวลาไม่พอแล้ว
ไม่พอ
You two go out the back.
And you?
We're staying with the bullet.
สอยจอนนี่
We'll see you when we touch down.
ไปไปไปลุยลุยลุยเฮ้ย let's go.
Hold her steady! Stay
จะมาทำมะเขือเหรอ กินคีโบ
Thought I shut that thing down.
แปด ยิงอันนั้นอ่ะยิงตรงนั้นอ่ะโคตรอ่อน เออเฮือเฮือระเบิดเฮ้ยลุกลุกลุกเฮ้ยตายตายตาย เนี่ย normal ข้อเสียของการเล่น normal
The hell are we still here?
มันจะเยอะโคตรเยอะเลย แบ่งแบ่ง
Get it fixed! I'll hold off the cops.
ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมาไม่ต้องขอ กำลังเสริมสนับสนุน
แค่สองสามคน สนับสนุนเลยตาย
Get us home!
I'm trying not to get shot here!
ใส่เหมือนตัวเตี้ยเลยอ่ะ ตัวเตี้ยเลยอ่ะ
How much armor's on that damn thing?
แต่นี่เหมือนเดิม
Damn it, block where you're blind!
ไม่ต้องขอกำลังเสริมไม่ต้องขอกำลังเสริม เอ้ยลวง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  เฮ้ยแม่งจะล่วงแล้ว พุดดาวพุดดาวพุดดาวเพื่อให้โดนจับแล้ว
Turn yourself in. My son wants to meet Shaundi.
จอนนี่จอนนี่ยอมแพ้ซะจอนนี่
You've gone too far this time.
อย่ามาสอยใกล้ๆเราดิแม่ง
That's right. Don't fuck with... No, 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 no!
ดู Boom, you spin my head. I believe I can fly.
โหวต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 
skip ไปเถอะ เวลาเรามีไม่มากครับพี่น้อง
เรามีไม่บ้า
เราต้อง save แล้วเดี๋ยว แล้วเราค่อยมาถ่ายต่อพรุ่งนี้นะเจ๊
อ่า
เพราะเวลาเราไม่พอนะเจ๊
ใช่
ให้พรุ่งนี้อย่าลืมออนนะเว้ย
พรุ่งนี้เหรอต้องเรียนเสร็จก่อนดิ
เรา
จะเรียนเสร็จตอนไหนอะ
ก็ตอนเย็นไง
ประมาณตอนไหน
ตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็น
เรียนเสร็จกี่โมง
ก็ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งอะช่วงนั้นแหละ
เราเรียนเสร็จตอน 3ประมาณ4:30อ่ะตัด
เอาเฮ้ยออกไม่ได้ด้วยวะ
โค้ดคลิป
เนี่ย
เริ่มถ่ายต่อแล้ว
แล้วถ่ายต่อเลยเร็ว โอเคมากัด
เอาเร็วแคปต่อแล้วเนี่ย
กำลัง save อยู่
I'd like to remind all passengers to remain seated
ฝาแฝด
โอ้ย เฮ้ยฝาแฝดแกไปเปลี่ยนเลยนะเดี๋ยว
and enjoy the flight.
Has a mic. Nice.
ฝาแฝดเลยฝาแฝด
Ooh, I can see some of our passengers are getting restless.
แกอย่า เอาแต่งตัวเหมือนดิเดี๋ยวแกค่อยไปเปลี่ยนตอน
Here's some relaxing music for your enjoyment.
ได้เข้าคลินิกอะนะ แกไปเปลี่ยนตอนเข้าศัลยกรรมคลินิกอะ
ข้าจะใส่ถุง
Okay, that was impressive.
โอเคไหม
Yo, I'm opening the cargo bay doors. Find some chutes and jump out the back. It should be clear.
ฝาแฝดฝาแฝดหน้าตาเหมือนกัน
All right, motherfuckers.
โห
เหมือนกัน
The door is up!
เขาบอกคิ้ว
You're gonna need more help than that, Frenchie.
I am Belgian.
Same thing.
I am going to cut that disrespectful tongue from your mouth.
โอ้ shit
Oh yeah? You and how many of your...
โอ้ยโทษ แกไปเปลี่ยนตัวนะบัตรนาวเลยนะ เดี๋ยวถ้าได้ พรุ่งนี้อะนะ พรุ่งนี้
Just like in the old country.
ทำไมต้องเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนชุดไม่เปลี่ยนตัว
แกน่ะเปลี่ยน เราไม่เปลี่ยน เราเล่นอยู่ตั้งนานแล้ว
Johnny, we're about to jump!
เร็ว เราจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องรีบเข้านอนละ
ไป save ได้ปะเออ save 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 เออใช่ ต้องรีบทำแล้ว
คนตั้งเป็นคน
The hell you doing here?
พี่น้องกูฝาแฝด
Are you serious?
เออ
รอเบเกอร์
เออหือ ไม่ซีเรียสเลย
รอเบเกอร์
ไม่ต้องบินมาเลย ไม่ต้องบินมา ไม่ต้องบินมา
รอเบเกอร์ คนเบเกอร์ไม่ว่า ตอนไหนนะ
เพราะความเท่พี่น้อง เราต้องคนช่วยเจ้าหญิง
ว่าเจ้าหญิงนะ
ไม่รู้เห็นพี่ เห็น ให้ถ่ายหรือยังเนี่ย ถ่ายได้แบบไหนเนี่ย
เราจะคิดไปตอนที่ตัวผู้หญิงแล้วกันนะ ถึงแล้วไอ้แบบเด้อ โอ้
เลยครับมาต่อนะ
ปั๊บเลย
I'm not gonna lie. For a minute, I didn't think you'd make it in time.
ตัวผู้ชายมาในฉากที่
อ๋อเออไม่ข้ามไม่ได้นี่หว่า
My plans are always working. Now we are... Wait, what is that? What is what?
มาแล้ว
Do not worry, I will be seeing you shortly.
ไม่ได้เขาเกิดเสื่อมเหรอ
แปลกหลับกระดาษครับพี่น้อง ไม่มีอะไรมากตรงนี้
That could have gone better.
ตัดมาตอน แพ้ตอน
เนี่ย เร็วช่วยเจ้าหญิง
ในที่สุดเอา
You see, I
Fucking asshole.
You're a fucking asshole.
ถูก
พอถึงฉากปุ๊บสกดสคริปต์เลยนะไม่มีเวลา
ใช่ เดี๋ยวถึงนี่แล้วก็จบคลิปเลย
เลย
แล้วก็ตัดบอกเลยว่า ลากันไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ